สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดสังขยาฟักทองนะคะเนาะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ไก่ กะทิ น้ำตาล แล้วก็ฟักทองนะคะ ลูกใหญ่ๆ เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ แบบนี้บ่รู้ว่านึ่งแล้วมันสิแตกบ่พี่น้องจ๋า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า สังขยาฟักทองค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นกะทิกล่องเด้อจ้าเด้อ ไข่ตก มาค่ะพี่น้องจ๋า มาลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิตีไข่ค่ะ ตีไข่ใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง ใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟอง เจ็ดฟองก็ใส่ไปค่ะ ให้มันเต็มกับไอ้โบกไอ้ฟักทองเฮานะจ๊ะเนาะ เฮาก็ทำการปาดแล้วก็จกในมันออกเรียบร้อยเด้อค่ะ ฟักทองนะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปแบบนี้นะคะ ตอกไข่ใส่แล้วก็สิใส่กะทินะคะ นี่ ใส่ไข่ประมาณแปดฟองค่ะพี่น้อง โอ้ เจ็ดฟอง แปดฟอง หกฟอง เจ็ดฟอง พี่น้องจ้ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ กะเอาค่ะพี่น้องจ้ะ มักหวานหน่อยหวานหลายก็ใส่ลงไปนี่ แล้วเราก็ตีค่ะ ตีให้ไข่ให้กะทิให้น้ำตาลเข้ากันดีเนาะค่ะเนาะ แต่เก่าแม่น้องวุ้นสิหั่นเป็นชิ้นเด้อค่ะ ฟักทองเนาะ เคยเฮ็ดแล้วจ้ะเมนูนี้ มื้อนี้สินึ่งใส่อัน ซึ่งนึ่งเป็นหน่วยเลย ย้านแตกพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าก้นฟักทองมันบาง แล้วก็หน่วยมันใหญ่พี่น้อง จั่งถ้ารอลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ตีไปเรื่อยๆ จนไข่กะทิน้ำตาลเข้ากันดี แล้วเราก็สิตองเด้อจ้ะ ใช้กระชอนนะคะ กรองเอาเศษเปลือกเศษ ออกจากไข่ของเฮานะจ๊ะเนาะ เพื่อที่สิให้เนื้อสังขยามันเนียนเป็นเนื้อเดียวค่ะนี่ พอตีได้แล้วเราก็จะมาเทตองด้วยกระชอนบางแบบนี้ค่ะนี่ เทลงแบบนี้ก็ใช้ช้อนนะคะ ใช้ส้อมนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้มันไหลลงค่ะ อันใดเป็นเศษใหญ่ๆมันก็สิบ่ไหลลงไปค่ะพี่น้องจ๋า นี่แบบนี้ค่ะ แม่น้องวุ้นเฮ็ดประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเด้อค่ะ สังขยาฟักทอง แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดใส่หน่วยใหญ่ลูกใหญ่ขนาดนี้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็เทื่อหนึ่งก็หั่นเป็นชิ้นใส่เอาจ้ะ นี่ เทลงไปแบบนี้ ทำไมต้องกรอง กรองเศษเปลือกไข่ เศษไข่ที่มันไม่ละเอียดเนาะค่ะเนาะ แล้วเนื้อของสังขยาก็จะเนียนสวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กรองจนหมดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เทเอาให้มันหมดค่ะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย สุดท้ายก็สิเป็นน้ำตาลละค่ะนี่ เกลี่ยทุกอย่างให้มันลอดกระชอนลงไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเศษใหญ่ๆมันก็สิบ่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ สิเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ มีฮอดเศษเปลือกไข่ ถ้าเฮาบ่กรองมันก็สิเฮ็ดให้ติดคอเฮาได้ แล้วก็เนื้อของสังขยาบ่ละเอียดนะจ๊ะเนาะ นี่ ลงไปหมดแล้วนะคะเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เอาให้หมดเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนของเฮานี่ขวดเอาข้างล่างมันลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เฮาก็สิได้เนื้อของสังขยาเนียนแบบนี้นะจ๊ะเนาะ นี่ได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเทใส่ฟักทองเลยค่ะ นี่ เอาฟักทองมาแล้วก็เทที่ส่วนผสมที่เฮาตีไว้คนไว้เข้ากัน เทลงไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ก็สิพอดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็สินำไปนึ่งค่ะ ตั้งซึ่งจุดแก๊สใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วก็สิเอาฟักทองลงไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่ แล้วก็เอาส่วนฝาของมันมาใส่นำจ้ะ เราจะไม่เอาฝาปิดนะคะ เดี๋ยวมันปูมขึ้นแล้วมันสิบ่สวยจ้ะ นี่ แล้วก็ปิดฝา นึ่งไว้ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ จั่งมาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้า นี่ผ่านไป 30 นาทีมาเบิ่งสังขยาของเฮาเลยจ้ะ นี่ค่ะ อู้ สุกเรียบร้อยนะคะ สวยงามเลยค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าสิเอาออกได้บ่ ย้านมันแตกพุ้นล่ะค่ะพี่น้องจ้า ใส่ไม้จิ้มเบิ่ง ถ้าบ่มีน้ำออกมาก็แสดงว่ามันสุกเนาะจ้าเนาะ ไปค่ะ บัดนี้เตรียมถาดของเฮามาขึ้น นี่ค่ะ พอถาดของเรามาแล้ว แม่น้องวุ้นยกบ่ออกก็เลยเอาอันไปนึ่งอีกรอบเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก้นมันแตกนะ เห็นบ่ ไข่มันก็ซึมออกพี่น้องจ้า หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่งจ้ะ จากสวยๆก็เลยบ่สวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเฮากินเฮาก็หยำคือเก่านี่ ปาดเลยค่ะ เนื้อของไอ้สังขยาก็จะเนียนๆแบบนี้ค่ะ นั่น เห็นบ่พี่น้อง บักอึมันก้นแตกพี่น้องจ๋า ได้คือเก่าค่ะ แซ่บคือเก่านะ ผ่าแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเฮาปล่อยให้มันเซ็ตตัวกว่านี้ก็สิสวยกว่านี้ล่ะค่ะ บักอึเป็นตามันดีเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับสังขยาฟักทองของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ มักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น